สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมสองฝั่งโขง ชาแนล ครับ วันนี้ผมจะพามาดู อ่า พายุเมื่อคืนที่กทมพอดีฝนตกเมื่อคืนเนาะตกหนักหนักมากๆหนักแบบตั้งแต่ตีสามยันเช้าเนาะ ตอนนี้ก็ได้เกิดน้ำท่วมตอนนี้ที่อ่า ผมมาที่ขนส่ง พุทธมณฑลสายสองเนาะตรงขนส่งอะ เป็นช่วงน้ำท่วม น้ำขังแล้วแบบ เราสภาพน้ำตอนนี้แล้วกันครับดูนะครับดูสภาพ ทั่วไป อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูเนาะว่าเป็นยังไงอีกเนาะ ตอนนี้ขาออกมานอกจากขนส่งเนาะ ดูครับติด <laughs> ติดเป็นแถวพิษของเมื่อคืนเนาะพายุมันเข้าตกประมาณตีสามอ่ะตกแล้วไม่หยุดเลย หยุดอีกทีก็ตอนเช้าเช้าเช้าก็สายแล้วเนาะฝนตกเยอะมากผลของพายุเนาะ อ่าที่เข้าจากอ่ารู้สึกจะเป็นเกาหลีมั้งประมาณประมาณนี้เนาะที่ฟังข่าวอยู่ว่าอ่าเข้าเกาหลีแล้วผ่านมาญี่ปุ่นแล้วเลยมาที่อ่าเมืองไทยของเราเนาะ พอดีผ่านมาทางนี้ก็เลยแวะมาอ่าให้เพื่อนๆได้รับชมเนาะว่า ผลของการพายุตกหนักเมื่อคืนมันเป็นแบบนี้เนาะ อ่าตอนนี้ก็ไปแล้วครับ <laughs> ท่วมเป็นทะเลเลยกทมก็แบบนี้เนาะถ้าฝนตกเยอะๆมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะเพราะว่าท่อมันจะระบายน้ำไม่ทันเนาะ มันไม่เหมือนแบบอ่าตามต่างจังหวัดบ้านเราเนาะถ้าว่าไม่หนักจริงๆก็ตกมาแป๊บเดียวก็จะระบายได้แต่ในกทมรู้สึกว่า มันมันมันช้าเนาะมันจะระบายได้มันไม่มีที่จะไปท่วม <laughs> คนต้องขึ้นรถไปเขาไม่กล้าลุยน้ำแล้ว ในร้านขนส่งก็จะลงลำบากนิดนึงเนาะเพราะตรงนี้เป็นเป็นช่วงของขนส่งทั้งแถบสอง อ่าสองข้างถนนแต่นี้มันท่วมแบบนี้ก็คงจะลงยากนิดนึง รถก็สัญจรไปมาเนาะมีทั้งเข้าทั้งออก ไม่ทราบไม่แน่ใจด้วยว่าจะลดลงตอนไหนเนาะผมก็ไม่เคยสักทีว่าเวลาฝนตกเป็นมีเพิ่งเข้ามามาพอดีมาส่งของแล้วพอดีเห็นพอดีเนาะ <coughs> รถใหญ่ก็โอเคอยู่ลุยสบายสบาย นี่แหละครับสภาพของกทมเนาะ อ่าเนื่องจากท่ออาจจะตันหลายๆอย่างเนาะ มันเลยทำให้แบบว่ารถ ไอ้น้ำไหลไม่ทันไหลลงช้า อ่าเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะครับ กับพายุเมื่อคืนของกทมเนาะ เนี่ยขนส่งสองฝั่งก็จะลำบากนิดนึงการขนส่งเพราะว่าน้ำมันท่วมเนาะ ผมไม่รู้มันจะลดเมื่อไหร่ไม่แน่ใจ มอไซค์ก็ยังมาได้อยู่เนาะ อย่างว่าเนาะบางครั้งจำเป็นต้องมาเนาะก็ยังเข้าได้อยู่ ยังถือว่าโอเคอยู่ตรงนี้มันเริ่มจะ <coughs> ไม่ลึก <coughs> เหมือนด้านในด้านในจะลึกกว่านี้เนาะ ผมก็เก็บภาพบรรยากาศของฝนตกเมื่อคืนมาฝากเพื่อนๆ อ่าให้ได้รับชมกันเนาะว่า <coughs> ตกหนักมากเมื่อคืนเนาะ อ่าเป็นอันว่าคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามสองฝั่งโขงชาแนลด้วยครับวันนี้ได้ชมคลิปฝั่งไทย บรรยากาศฝั่งของไทยๆน้ำท่วม <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับจากสองฝั่งโขงชาแนลนะครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆ